มาแล้วครับนี่ เอาครับตอนนี้มาแล้วครับน้ำ อันนี้คือสายน้ำในระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปเถอะต่อท่อนะครับมือต่อท่อ อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้เวลามารีวิวนะครับ เครื่องปั๊มน้ำบอกว่าส่งไกลถึงห้าร้อยเมตรนะครับ ก็มาดูสเปคตรงบริเวณเครื่องนะครับ ก็บอกว่าเอ่อ Q min กระแสหรือเปล่า L อลิตนะครับ Q min ปุ๊บสิบถึงหกสิบห้าลิตรต่อนาทีนะครับโหแสดงว่าปั๊มนี้ไม่แรงแน่นอนดูแล้วนะครับ เอ่อหนึ่งแรงนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ส่งสูงได้สี่สิบห้าเมตร High Max นะครับ มี Maximum Liquid Temperature อยู่ที่แปดสิบองศา นะครับ เอ่อ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ อ่า Max Suction หรือเปล่านี่แปลว่าอะไรเก้าเมตรส่งสูงเก้าเมตร Tem เอ่อ Thermal Overload Protect นะครับมี เป็นปั๊มเจ็ตนะครับ ยี่ห้อ VALU นะครับผมสั่งซื้อมาในราคา เอ่อ สองพันหกร้อย กว่าบาทนะครับแล้วก็ บวกค่าขนส่งอีกสองร้อยก็เกือบ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับรวมเรียบร้อย นี่ครับอันนี้เขียนบอกว่า Head Max สี่สิบห้า เมตรส่งสูง Flow Max หกสิบห้า ลิตรต่อนาทีแล้วก็หนึ่งแรงม้านะครับ เอช พี Horsepower นะครับ โอเคผมจะลองต่อดูอ่ะโอเค อ่าครับกรอกน้ำครับ อ่าครับเต็มแล้วครับ นะครับลองเสียบปลั๊กครับ เงียบฉีด นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ มีแรงดันครับตอนนี้มีแรงดันอยู่นะครับ นี่ครับ ฟังเสียง นะครับมีเสียง เหมือนกำลังจะดูดน้ำขึ้นมาครับ แปลกมากครับปกติผมก็ หรือว่าผมลืมกรอกน้ำตรงนี้ก็ไม่รู้ ไปดูคู่มือมานะครับก็ ให้ใส่น้ำตรงนี้นะครับตรงน็อต ให้เราก็นึกว่ามันไม่ต้องใส่ก็ได้ นะครับ มันทำให้สุญญากาศมันเป็นยังไงไม่รู้ อลองกรอกเข้าไปนะครับ อืมไม่น่าล่ะ ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกให้เต็ม อ่ะมากรอกใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเหมือนแรงอยู่นะครับเนี่ย เสียดายลืมกรอกตรงนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับ เป็นการเทสให้ดูแบบอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ ไม่ได้อ่านคู่มือนะครับก็คือโง่จริงๆเลยไม่ได้แกล้งโง่เลย กรอกมาประมาณลิตรกว่านะครับ ถังนี้ลิตรทั้งหมดนี่ก็จะเป็นลิตรกว่า โอเคครับเต็มแล้วครับ อ่ะโอเค เอาครับคราวนี้ลองมาดูใหม่ครับ อืม เสียบปลั๊กนะครับ อ่าครับต่อดูครับดูใหม่ครับตอนนี้ จะขึ้นไม่ขึ้น อ้าวมีแรงดันนะครับนี่มีแรงดันครับนี่ นี่ครับน้ำเริ่มมาแล้วครับนี่ อ้าวครับตอนนี้มาแล้วครับน้ำ อ่าครับดูนะครับ อ่ะจะแรงแค่ไหนก็ ดูเอานะครับ อ่า คือถ้าดูจากสเปคมันแล้วก็คือน้ำไม่เยอะนะครับนาทีหนึ่งประมาณ สิบลิตรถึงหกสิบนะครับ นี่ครับ แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะลองดูว่ามัน ส่งน้ำได้ถึงห้าร้อยเมตรจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมไม่ได้ส่งถึงห้าร้อยเมตรหรอกผมจะลองส่งแค่สองร้อยเมตร นะครับถือว่าค่อยเนาะ แต่มันมีแรงดันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะคราวนี้ ถ้าไว้ง่ายก็คือถ้าสายส่งสั้น ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคผมจะต่อสาย พี อี ยาวสองร้อยเมตร นะครับแล้วก็จะทำการเช็คที่หนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ สองร้อยเมตรนะครับอ่ะแค่นี้ก่อน นะครับต่อท่อ พี อี ยาวหนึ่งร้อยเมตรเรียบร้อย อ้าวมาดูกัน โอเคครับ ไป ยาวนะครับนี่ อ่าเพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวตัดให้ดูครับร้อยเมตรแรก นะครับมาดูหนึ่งร้อยเมตรแรกนะครับตอนนี้อันนี้คือ พี อี ท่อที่สองนะครับ นี่คือความแรง โทษทีครับไม่เห็น ความแรงครับแต่ว่าความดันเนี่ยดูครับนี่แรงดันไม่ธรรมดา นะครับเพราะปั๊มแรงดันเนาะอ่าคือผมไม่รู้ว่ามันทนไม่ทนนะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่ามีการบีบนะครับจะมีแรงดันมากเลยนะครับนี่ อันนี้คือสายน้ำในระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปเถอะต่อท่อนะครับผมจะต่อท่อ อ่าใช้ใช้ พี วี ซี นี่ถูกดี นี่ครับดูครับ อ่ะจะต่อท่อตรงนี้นะครับจะไปดูอีกอีกร้อยเมตรนะครับ อ่ะ โอเคครับต่อท่อหนึ่งร้อยเมตรเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับไปดูอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับ โอ้ เดินมาก็เหนื่อยนะครับตอนนี้ โอ้โหให้ฟังครับ
ว่าเราห้าร้อยเมตรจะถึงซ้ำนี้กัน
อันนี้คือสองร้อย
ดูไหนเนี่ยหนึ่งนิ้วนึง
สองร้อยเมตรครับอันนี้สองร้อยเมตร นะครับ สั่งซื้อจาก lazada นะครับ สองพันหกร้อย กว่าบาท แสดงว่าถ้าต่อท่อไปอีกก็คงจะถึงนะครับแต่ว่า น้ำคงจะประมาณนี้ อ่า อ่ะโอเค
ว่าปุ่มยางสบายเลย
เปิดไปเรื่อยๆ สักชั่วโมงสามสิบนาที
คุณ คุณดูคุณยาง
อ่านะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไปเรื่อยๆครับตอนนี้ประมาณ สองสาม นาทีแล้วนะครับอันนี้คือใช้ท่อ พี อี สองม้วนนะครับ ต่อจากนู่นเลยนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับนู่นครับรถผมอยู่นู่นนะ จะซูมให้ดูครับ นู่นครับเห็นไหมครับนู่น นู่นครับ นี่คือสูบจากตรงนู้นเลยนะครับนู่น เห็นรถใช่ครับอ่ารถ ตรงนี้ นะครับ สองร้อยเมตรนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับในการสั่งซื้อถ้าใครสนใจ อ่า จากประสบการณ์นะครับที่ผมซื้อปั๊มน้ำนะครับผมมีปั๊มน้ำอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็หนึ่งแรงเหมือนกันราคาใกล้เคียงกันนะครับก็ สั่งซื้อจาก Global House นั้นเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาใกล้เคียงกัน โอเคนะครับสำหรับ ปั๊มน้ำตัวนี้ ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ต้องกรอกนะครับต้องกรอกน้ำบริเวณที่เป็นจุก เป็นจุกหัวน็อตนะครับ อ่ะคราวนี้ค่อยติดตามอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะมีความคงทนแค่ไหนนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมลงคลิป ก็จะบอกอาการเสียหรืออะไรนะครับถ้าผมไม่ลงก็แสดงว่ามันใช้ได้งานได้ปกตินะครับผม ถ้าผ่านไปหนึ่งปีผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามสำหรับการรีวิวปั๊มน้ำ ยี่ห้อ วารูนะครับวารู สีเหลือง สั่งซื้อจาก lazada สองพัน หกร้อยเก้าสิบ บาทค่าส่งสองร้อย นะครับ โอเค ค่าส่งร้อยกว่าบาทเป็น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวทีนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมติดตามครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ